สวัสดีครับพบกับเอ็มสายบุญนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใครกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้เฮงเฮงรวยรวยขาดแคล้วปลอดภัยมีโชคมีลาภครับวันนี้มาพบกับอีกหนึ่งรุ่นที่เคยร้อนแรงครับกับเหรียญหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมรุ่นเจริญพรสร้างบารมีปี63ครับ โอ้โหรุ่นนี้นะเคยร้อนแรงครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดการจัดสร้างเลยเสียดายลงยาน้อยไปนิดเดียวโอ้โหแต่เหรียญคมมากอ่ะมาดูจำนวนการจัดสร้างครับ จำนวนการจัดสร้างเนี่ยครับเหรียญเจริญพรสร้างบารมีนะครับ หนึ่งราคาจองนี่รุ่นละ200 บาทเลยนะครับ แต่ตัวแถมยกลังวันนี้มีให้ดูด้วยนี่ชุดแถมยกลังเนี่ยคือ6เหรียญนะครับก็จะเป็นเนื้อ3กษัตริย์3เหรียญแล้วก็เนื้ออับาก้าซาตินลงยาจีวรอีก3เหรียญนะครับชุดแถมยกลังได้รับ6เหรียญนะครับ และรุ่นนี้1ลังการันตีเนื้อเงิน2เหรียญนะครับ คละเนื้อทุกอันนะครับแต่การันตีเนื้อเงิน2เหรียญนะครับจำนวนการจัดสร้างก็อยู่ที่250ลังครับหรือ 25,000 องค์นะครับนี่ รายการก็ตามนี้แต่รุ่นนี้จะไม่มีติดใบรายการด้านหลังนะครับก็จะเป็นต่อโค้ดแล้วก็ดูเนื้อได้เลยนะครับเนื้อก็ดูไม่ยากเหมือนกับรุ่นอื่นนะครับรุ่นนี้ก็หลักๆก็ประกอบด้วยเนื้อเงินนะครับแล้วก็เนื้อนวะโอ้โหนวะนี่น้อยเลยนะนวะมีแค่250เหรียญนะครับนวะเป็นลงยาจีวรพื้นขาวขอบแดงจำให้ดีนะครับนวะนี่สร้างน้อยด้วยวันนี้เหรียญตัวอย่างก็มีไม่เยอะนะครับวันนี้ก็มีเนื้อแล้วก็มีเนื้ออัปาก้างานหน้ากากอัปาก้าซาอัปาก้าลงยาแล้วก็เนี่ยครับบางแต่ละงานก็จะมีที่สร้างน้อยๆที่ผมจะยกตัวอย่างก็จะมีเนี่ยเนื้ออัปาก้าหน้ากากทองทิพย์ ขอบทองทิพย์อย่างเงี้ยนะครับ เนื้ออัปาก้าซาตินลงยาจีวร เหลืองพื้นเขียวโอ้โหจะพื้นเขียว210เหรียญถ้าเป็นงานซาตินก็จะสร้างอย่างละ 1,000 เหรียญเลยนะครับเป็นเนื้ออัปาก้าซาตินทองทิพย์ซาตินทองแดงซาตินนะครับ เนื้อฉนวนนี่ก็มีเนื้อเดียวนะครับเนื้อฉนวนลงยาพื้นแดงขอบขาวนี่คือเนื้อฉนวนจัดสร้าง500เหรียญนะครับแล้วก็มีเนื้อทองทิพย์นะครับนี่ เนื้อทองทิพย์ลงยาเหมือนกันสร้างก็ตามนี้ครับลองดูแล้วกันว่าเหรียญของท่านเป็นเนื้ออะไรก็มีกระไหลเงินกระไหลทองมี 2K นะครับ เป็นเนื้อทองทิพย์ 2K พื้นเงิน 2K พื้นทองอันนี้ผมมีให้ดูด้วยนะครับ แล้วก็จะมีนี่เนื้อทองแดงผิวไฟลงยาจีวรสุดท้ายก็จะมีเนื้อปีกเครื่องบินโดยลงยาลังชาติและเนื้อปีกเครื่องบิน ขอบทองทิพย์นะครับมาเดี๋ยวมาดูเหรียญจริงกันเลยครับเหรียญจริงวันนี้ มาดูเหรียญแรกครับเหรียญแรกตรงนี้ผมยังดูอยู่ว่าจะเป็นรายการจองหรือเปล่าเป็นกล่องใสอย่างนี้นะครับรายการรุ่นเนื้อจะเป็นกล่องสีเหลืองอย่างนี้นะครับเขียนว่าเจริญพรสร้างบารมีนี่รายการรุ่นเนื้อจะเป็นกล่องสีนี้นะครับอันนี้จะเป็นรายการพิเศษแต่ติดชัดเจนว่า เจริญพรสร้างบารมีเนื้ออัปปาก้าลงยาพิเศษนะครับมาดูเหรียญลงพิเศษก่อนว่าต่อโค้ดอย่างไร นะครับเผื่อท่านเพื่อนพี่ได้ไปเจอเหรียญต่อพิเศษก็จะได้จับไว้เลยนะครับถ้าต่อโค้ดเยอะๆส่วนใหญ่ก็เป็นเหรียญพิเศษหมดนะครับ เหรียญรุ่นนี้ครับเป็นเนื้อปากก้าต่อโค้ดก็ต่อโค้ดศาลาด้านบนทั้งสองด้านซ้ายขวานะครับเป็นลงยาจีวรซุ้มน้ำเงินขอบเขียวและแดงนะครับข้างหลังก็จะเป็นหนุมานนะครับ ขี่สิงห์ใช่ไหมครับขี่สิงห์ไหม น่าจะขี่สิงห์นะครับหนุมานขี่สิงห์หมายเลขโค้ดนะครับด้านหลังไม่มีต่อโค้ดอะไรเพิ่มด้านหลังเขียนว่าเจริญพรสร้างบารมีนะครับตามนี้ด้านล่างเขียนวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ครับนี่คือรายการพิเศษนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูตัวแถมยกลังตัวแถมยกลังที่บอกคือมีเนื้อ 3K 3 เหรียญแล้วก็บาก้าซาติน3เหรียญตัวแถมยกลังก็จะเขียนชัดเจนครับเนี่ยครับอย่างเงี้ยครับ เนื้อ3กษัตริย์ 3K เนี่ยเขียนอย่างนี้เลยนะชัดเจนนะ นี่เขียนอย่างนี้เลยเป็นกล่องใสนะครับนี่เนื้อ 3K นะครับ เนื้อขาม K อันนี้เป็นพื้นนาคขอบทองนะครับองค์เงิน อันนี้เนื้อ 3K ก็ต่อโค้ดจุดเดียวด้านนี้นะครับ ด้านนี้ด้านหน้ามีโค้ดไหม ด้านหน้าไม่มีต่อโค้ดนะครับนี่ มาดูความกว้างความใหญ่ของเหรียญหน่อยเหรียญก็พอดีพอดีไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 2 ประมาณ 2.8 นะครับ 2.8 ยาวอยู่ที่ประมาณ4เลยนะครับ4เซนนะครับ นี่คือรุ่นสร้างบารมีนะครับเจริญพรสร้างบารมี มาเดี๋ยวดูตัวแถมยกลังรุ่นเหรียญอื่นหน่อยมีเนื้ออะไรอีก อันนี้ก็จะเป็นเนื้อ 3K เมื่อกี้พื้นนาคอ๋อ 3K เหมือนกันหมดนะครับเป็นพื้นนาคทั้งกัน เหมือนกันทั้ง3เหรียญนะครับเดี๋ยวมาดูเนื้อปากก้าหน่อยเอาแถมยกลังมีไหม เนื้อปากก้าก็จะเป็นเนี่ยครับซีนสีชมพูเลยนะครับ เป็นเนื้อ อัปปาก้าซาตินนี่ชุดแถมยกลังโอ้โห เป็นอย่างเงี้ยนะครับ นี่ครับเป็นอัปปาก้าซาตินลงยาจีวรนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นโอ้โหยักษ์นะด้านหลังนะครับ ข้างล่างเขียนว่าหลวงพ่อพัดข้างหลังก็เป็นหนุมานนะครับตอก2โค้ด โอ้โห 3K ไม่ตอก2โค้ดอันนี้ตอก2โค้ดนะครับ 3K ตอกโค้ดเดียวนะครับ อันนี้ก็ตอก2โค้ดนะครับที่เห็นนะครับนี่เห็นเลยเห็นชัดเจนนะครับว่าตอก2โค้ด นี่ตอก2โค้ดนะครับโอเคครับมาเราไปรายการรุ่นเนื้อกันบ้างรายการรุ่นเนื้อที่ผมมีกันนี่ครับ เป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินอัปปาก้าครับหน้ากากทองทิพย์ ผิวลุ้งนะครับขอบแดงนะครับนี่ อันนี้จะสร้างมัน500เหรียญนะโอ้โหผมได้เลขที่2โอ้โห ตอก1โค้ดตอกโค้ดเดียวนะครับตอกโค้ดเดียวด้านซ้ายมือนะครับที่เห็นนี่ นะครับนี่โหนี่สร้างน้อยได้หมายเลข2ด้วยอ่ะต่อไปครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับทองแดงผิวไฟลงยาจีวรพื้นแดงนะครับขอบน้ำเงินนะครับ นี่ด้านหลังก็มีโคศาลาโคดเดียวอยู่ด้านมุมขวานะครับหมายเลข423โอ้โหดีไม่2 3 4ต่อไปครับที่บอกคือเนื้อทองทิพย์ 2K ครับเนื้อทองทิพย์ 2K ก็จะมีพื้นเงินกับพื้นทองนะครับนี่คือเนื้อทองทิพย์ 2K นะครับ ทองทิพย์ 2K พื้นเงินพื้นทอง อย่างนี้ต่อโค้ดศาลาด้านบนมุมเดียวกันนะครับด้านซ้ายบนนะครับตามนี้ ต่อไปครับก็จะเป็นเนื้อโอ้โห ทองทิพย์ ผิวลุ้งนะครับทองทิพย์ผิวลุ้งตอก1โค้ดด้านบนนี่ทองทิพย์ผิวลุ้งตอกโค้ด1โค้ดด้านบน ทองทิพย์ผิวลุ้งนะครับ ลงยาพื้นฟ้าขอบขาวนี่ทองทิพย์ผิวลุ้งนะครับเหรียญนี้ก็สวย ต่อไปจะเป็นเนื้ออาบาก้าซาติน อาบาก้าซาตินนะครับเขาเรียกอาบาก้า ลมดำซาตินนี่ต่อโค้ดเดียวโอ้โหได้หมายเลขอะไรเนี่ยหมายเลข1หมายเลข1หมายเลข3หมายเลข1โอ้โหจัดจ้านเลยสร้าง 1,000 เหรียญได้หมายเลข1ต่อโค้ดศาลามุม ซ้ายล่างนะครับแล้วก็นี่เนื้อทองทิพย์ซาติน ทองทิพย์ซาตินก็ต่อโค้ดศาลาเช่นเดียวกันสุดท้ายก็เป็นเนื้อทองแดงซาตินครับรุ่นนี้ก็เหรียญคมใช้ได้เลยครับกับเหรียญรุ่นเจริญพรสร้างบารมีนะครับนี่ใครจะเช่าหาบูชาก็สามารถเช่าหาบูชาได้โอ้โหดีไม่ต้องหนึ่งเหรียญนี้นะครับรุ่นนี้ก็ สวยๆก็ทั้งงาน 2K 3K ก็สวยนะครับงานซาตินก็สวยด้วยใครเช่าหาบูชาก็สามารถเช่าหาบูชาได้กับเหรียญ เนี่ยผม รุ่นสร้างบารมีนะครับใครอยากได้ราคาแบ่งปันก็ติดต่อ เฟซเอ็มสายบุญได้เลยนะครับอยากได้ดูพระรุ่นไหนก็บอกได้นะครับมีพระมากมายหลากหลายรุ่นให้ท่าน ได้รับชมนะครับ สำหรับวันนี้ขอให้ ทุกท่านเฮงๆรวยๆขาดแคล้วปลอดภัย มีโชค มีลาภสวัสดีครับ